ไปกู้เหยื่อมา โอ้บอกเลย ไปอยากยันตูดอ่ะ ด้วยความเสียดายเหยื่อไงนี่ตีมาลมมันพัดลมมันพัดนี่ตีกิ่งนี้เลยโอ้แล้วสะบัดไม่หลุด ต้องลงค่ะต้องลงเพราะว่าเราดูลักษณะแล้วว่าน้ำมันไม่ลึกมากแต่ตอนนี้
เปียกยันตูด
บอกเลยเย็นตูดจัดเลยอะ ดูทุกคนหมายโค้งโคตรสวยอะ แต่ว่าตรงนี้ดูท่าหมายน่าจะแตกแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาลีฝั่งนี้กันดีกว่า นี่ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เอาสักหน่อยไหมลองดูสักหน่อยไหม
ลองดูก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้เราลงฝั่งนี้ใช่ไหมเดี๋ยวลองลีฝั่งนี้ดู เป็นกำลังใจให้สมเด็จด้วยนะ ตีส่วนลมมาก เมื่อกี้มันจุ๊บๆอยู่ในนั้นอะ อากาศโคตรดีอะ เมื่อกี้ตามกัดไปแล้วไปแล้ว ทีหนึ่ง แต่ว่ามันเหมือนมันเป็นปลาช่อนตัวเล็กอะ ไม่เอาดีกว่า มันน่าจะหมายแตกเพราะเสียงเมื่อกี้เสียงสมเดย์แบบดังมากอะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยคน
สวัสดีค่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนดูเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาลีฝั่งนี้ดีกว่าทุกคน
หมายแตกแล้วครับ
แตกแล้ว
ทุ่มเทจริงๆ
สดสด ไม่ใช่อะไร
ได้ตัวยังครับ
เสียดายเหยื่อยังเลย นี่ทุกคน ดูดิ ร่องแคบๆฝั่งนู้นน้ำมันน้ำอามันกว้างกว่าใช่ไหมดูดิเนี่ยแคบแล้วแบบมี หญ้าลงมา
ตามสบายเลยอีนวลจันทร์
เออมาดูใหม่ก่อนให้มันดูใหม่ก่อนนี่ดูใหม่ทุกคน ซ้ายกับขวาโคตรน่าโดนอะ ทุกคนทุกคนทุกคนคิดว่า ซ้ายหรือขวาน่าจะมีตัวมากกว่ากัน ใครคิดว่าซ้ายกดหนึ่งมาให้สมเดทีหรือว่าถ้าเกิดใครคิดว่าฝั่งขวาน่าจะมีตัวมากกว่าฝั่งซ้ายกดสองมาเลยค่ะหนึ่งสองกดมาทีสิมาโหวตแล้วสมเดจะตกฝั่งนั้น หนึ่งหรือสอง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  ลองเลยดีกว่าไหม นี่ทุกคน ลอกใบสั่นสไปเดอร์เบอร์สองพันเจ็ดร้อยบาทโคตรคุ้ม นี่สมเด็จตกถ้าได้ตัวแน่บอกเลยเดี๋ยวโม้ไปถึงปีหน้าฮะ
เฮ้ยเดินไปอีกหน่อยหนึ่งตากล้องถ่ายไม่ได้
โอเคมา ตามมาตามมา แต่หนามเยอะมากบอกเลยต้องเดินระวังระวัง ขวาหรือซ้ายดีทุกคน
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งมาเยอะมาก
หนึ่งใช่ไหม พอสักพักหนึ่งสมเด็จตีปุ๊บตั้งใจหนึ่งแต่ลมพัดไปขวา <laughs> อ่ะนะหนึ่งนะ ถ้าได้ตัวขึ้นมานี่ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ
พันหกร้อยคนดู
สวัสดีค่ะ ให้กำลังใจสมเด็จหน่อย
ระวังงูเหลือมเด้อ
เดี๋ยวสมเด็จจะทำงูเหลือมผัดเผ็ดอ่ะเฮ้ยมีปลาเค็มด้วย เมื่อกี้ นี่ ปลาช่อนอยู่ในสาลายจ้า ตามมากัดสมเด็จแต่ว่า ตัวนิดเดียว
โอ้สวยสวย
สมเด็จใช่ปะ
บึ้ม
ถ้าบึ้มขึ้นมานี่อะชักอะชักอะชักแค่นี้เลยนะ
พันแปดร้อยคนดู
สวัสดีค่ะ มาช่วยกันโหวตหน่อยเร็วเอ้ยแต่
หนึ่งหนึ่งเงียบจังเลยอ่ะ
ไปส่องไหม ไปส่องไหม
อ่ะอ่ะ
สั่งได้สั่งได้
มีเห็ดโคนบอ
บอมี
ปิงเกาะขา
ไม่ใช่ใบไม้ <laughs> ลงไปกู้เหยื่อเมื่อกี้ไง ทุกคนคะวันนี้คลิปใหม่ลงนะคะตอนเย็นไปกดไลค์เพจไปกดไลค์ YouTube หน้ากรมสมเดย์ด้วย โอ้ นี่แหละเขาเรียกว่าเครื่องบินแม่งบินเลย
ความใฝ่ฝันของสมเดย์คือ ตกปลาไลฟ์สดให้ได้
เออ
โชว์ให้ได้หนึ่งตัว
เดี๋ยวไลฟ์แม่งทุกวันอะ เพราะมันไม่ได้เลยสักวันไงมันต้องมันต้องมีต้องมีสักวันละ
สวัสดีสองพันคนดู
โอ้ยโอ้โหโอ้โหมือไม้อ่อนเลยพอบอกสองพันคนดูตายมือไม้อ่อนเลยอะ
ได้กี่ตัวแล้วพี่
ยังไม่ได้เลยสักตัวแต่ว่าตามกัดมาแล้วสองสองสองที โอ้ยทุกคนใครบอกว่าตกปลาง่ายแบบว่าเฮ้ยสมเดย์สมเดย์ทำคลิปมาให้ดูหน่อยสิอยากแบบอยากให้ลงคลิปทุกวันเลยเดี๋ยวค่ะทุกคน สติสตินิดนึงคือเราออกตกปลาทุกวันแต่เราไม่ได้ได้ตัวทุกวันนะทุกคน คือไม่อยากจะบอกว่าสมเดย์ออกทุกวันเลยแต่มันแห้วไง
เฮ้ยมี เอฟ ซี จากสวีเดน
สวัสดีค่ะ
เราต้องพูดภาษาสวีเดนกับเขา
สวัสดีค่ะโหถ้าตวัดปุ๊บนี่ตกน้ำอ่ะ
พูดภาษาสวีเดน พูดภาษาสวีเดนกับเขา
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวบัตคาร่าเดี๋ยว
มัสคาร่า
เอาสมราชคาร่าบัตคาร่าคืออะไร
มัสคาร่า มัสคาร่าไงมัสคาร่า สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาดูสมเดย์นะคะ
ขอปลาช่อนหน่อยครับ
เดี๋ยวหาให้นะคะทุกคน
พี่แอนบอกว่า สองพัน คนดูอยู่นะสมเดย์เฮฮา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แอน นี่ เดี๋ยวจะตกปลาช่อนโชโห นี่ถ้าเกิดไลฟ์สดแล้วได้ตัวขึ้นมานี่นะ บอกเลย ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปที่ที่จะตัดด้วยนะได้ได้ตัวเนี่ย หรือว่าเราจะเปลี่ยน
เนี่ยแล้วก็พูดอย่างเงี้ยเขาไม่ให้พูดก่อน เสียงเบาเธอต้องพูดเสียงดังหน่อยสมเดย์เพราะมันอยู่ไกล
โหทุกคน
จริง จริง
นี่ทุกคนได้ยินเสียงสมเดย์ไหมเสียงสมเดย์ดังไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยนะบอกเลยตอนเนี้ยเสียงดังมากบางทีอะเชื่อไหมมีคนทำไร่อยู่แถวเนี้ย
ตอนได้ตัว
เขาเดินมาดู ว่าเหมือนแบบเราถูกข่มขืนหรือเปล่าเนาะ
ได้ตัวทีนี่วิ่งเลย
ทุกคนแบบเหมือนทุกคนแบบชาวชาวบ้านเขากำลังสูบน้ำทำไร่อยู่ใช่ปะเขาเดินมาแบบ คือมองว่าอ๋อมันยังมันยังอยู่ดีคือมันไม่ได้เป็นอะไรแล้วมันแค่ดีใจได้ปลาเฉยๆเออ
ต้องพูดเสียงดังหน่อยมันเบา
เปลี่ยนเหลี่ยมดีกว่ามั้งเนี่ย แต่ร่องนี้มันน่าโดนมากเลยนะ
เกาหลีดูอยู่
สวัสดีค่ะเฮบงฮาชิมันทิชาระ
ฮะบองไอ้บอง
จ้าโอ้
อันนี้มันอันเมื่อกี้มันแคล่าสวีเดนอันนี้ให้บอง ให้บองคืออะไรวะ
บองข้าวหลามไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรจุ๊บจิ๊บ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 
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เอาได้เวลาแล้วโชว์สเต็ปเทพแล้วอย่าให้เสียชื่อ
เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้
สมเดชเทพปลาช่อนลำคลองอะไรนะ ลำคลองแม่ประจัน
เดี๋ยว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 ทุกคน มันอยู่ข้างใน
สมเดชเธอต้องพูดดังๆหน่อยแล้ว เอฟ ซี เขาบอกว่าไม่ได้ยิน
สวัสดีค่ะได้ยินไหม
หมายนี้สมเดชขี้ยัง
ยังเลยตะกี้เราหย่อนตูดลงนี่เลยแหละ เมื่อกี้มันอยู่ข้างในอะ เหมือนทุกคนตอนนี้กำลังแบบกินเยี่ยวเหนียวไปกับสมเดย์ว่าเฮ้ยมันจะได้ตัวหรือยังวะ
อีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่ง
อุ้ย
เฮ้
เฮ้ยเหี้ย ขยะเลย ทุกคนไปแล้วเดี๋ยวสมเดย์ขอตัวตกปลาก่อน อย่าลืมนะคะทุกคนวันนี้คลิปใหม่ลงนะคะไปตามกดไลค์กดแชร์สมเดย์ด้วยไปแล้วตกปลาก่อน